ครับ อันนี้เราเห็นแล้วว่ามือใหม่เนี่ย อ่า อาจารย์แบงค์มีการเตรียมไว้ให้แล้วว่าท่านจะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการเรียงลำดับแล้ว ผมว่าสำหรับนักลงทุนที่ advance มาหน่อยครับ คือเขามีประสบการณ์แล้วนะครับ
ครับ
แต่เขาอยากได้ทริคเล็กๆน้อยๆในการบอกว่า เฮ้ย ฉันจะมีทริคในการดูยังไงบ้างว่าทิศทาง อ่า ของสกุลเงินเนี่ยจะเป็นยังไง อาจารย์แบงค์มี อ่า มีเฉลยนิดนึงไหมครับ
ได้ครับได้ สมมุติว่าถ้าเป็นคนที่มีประสบการณ์มาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าคุณเคยเทรดในตลาด Forex ที่เป็นในโบรกต่างประเทศมาก่อนนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือหนึ่งเช่นสมมุติว่าถ้าพูดตัวนี้หลายท่านอาจจะเข้าใจก็คือเรื่องของอุ้ยเดี๋ยวนะครับ เรื่องของ
ครับ
ซี โอ ที Report นะครับ หรือว่า Cost Report นะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ
อืม
เราสามารถดูตัวตัว Cost Data เนี่ยประกอบได้ว่าเฮ้ยณตอนนี้ Player ในตลาดเนี่ยให้ความสนใจอะไรนะครับ อย่างสมมติผมจะให้ดูว่าเอาช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วกันนะครับตั้งแต่วันที่เดือนที่แล้วนะแปดอ๋อเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ
ครับผม